เกิดอะไรขึ้นกรรชัยทนไม่ไหว โพสต์เดือดกลางเฟซบุ๊กชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น เรียกว่าทำเอาหลายคนตกใจเมื่อพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัย ได้โพสต์กลางเฟซบุ๊กสวัสดีครับ ผมกรรชัยเองครับ ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วจนเกือบตุลาคมปีนี้ เวลาเกือบ1 ปีเต็มที่ผมต้องทน ให้บุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็นถึงอาจารย์ ด่าทอวิจารณ์ แซะแขวนประจานผมมาโดยตลอด ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยพูด ไม่เคยตอบโต้เลย เพราะผมถือว่าเป็นเรื่องของวุฒิภาวะที่ควรจะมี สุดท้ายผมต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมาย ในการพิสูจน์ว่าตัวผมไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด ด้วยการนำเรื่องฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพ ผมได้ถูกหมิ่นประมาทว่าเป็นมาเฟีย เป็นผู้ชักจูงสังคมไปในทางที่ผิด เป็นคนไม่ดี สร้างเรื่องในสังคมให้เละเทะ และบอกว่าผมเป็นหนึ่งในกลุ่มตัวตึงในการตบทรัพย์ชาวบ้าน ซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริงเลย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมได้รับการติดต่อจากคนรอบข้างว่าอาจารย์ท่านนั้นอยากจะขอโทษผม และจะโทรหาผมเพื่อขอโทษด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่โทรมา แถมไม่เกิน2 วันอาจารย์ท่านนั้นก็กลับด่าทอผมอีก ได้ส่งเรื่องไปร้องเรียนที่ช่อง3ว่าผมเป็นคนไม่มีจรรยาบรรณ และได้มีการลงแซะ และก็หมิ่นผมใน Facebook ของตนเองเกือบทุกวัน ทำแบบนี้ซ้ำๆตลอดมา วันนี้ผมมาโพสต์เรื่องนี้ อยากจะแจ้งว่าตามที่ผมได้พึ่งกระบวนการทางกฎหมาย ในการฟ้องต่อศาลเพื่อพิทักษ์สิทธิ์ตัวเอง ในวันนี้คดีที่ผมฟ้องมีมูลนะครับ ศาลท่านรับไว้ในชั้นพิจารณาเรียบร้อย ทางเขาเองก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีต่อไปนะครับ ผมอยากฝากถึงเขาด้วยว่า นับจากวินาทีนี้ไป อย่าได้แขวะแซะหรือแม้กระทั่งวิจารณ์ผมโดยทางตรงหรือทางอ้อมเด็ดขาด ทั้งหมดจะมีผลทางคดีทันที รวมทั้งผมและทีมกฎหมาย อาจจะพิจารณาในการฟ้องเพิ่ม ขอบคุณครับ ปล.อยากฝากอีกนิดครับ การวิจารณ์โดยสุจริตใจในฐานะที่ผมเป็นคนสาธารณะ กับการหมิ่นประมาทมันต่างกันนะครับ ควรใช้วุฒิภาวะและสามัญสำนึกด้านความคิดแยกแยะให้ถูกนะครับ กรรชัย